พ้อกันคือเก่าครับ กับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดครับผม ครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้อง บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปออกไปเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ นะครับ จั่งใดก็มื้อนี้ผมสิพามาเก็บบรรยากาศการใส่เอี่ยนคือเก่าครับ ใส่ปลาไหลพี่น้องนะครับ แต่ว่าตอนใส่ผมบ่ได้มานำลุงนะครับเนาะ บ่ได้มานำลุงอีกนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง สิพาไปเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นสบายเลยพี่น้องเนี่ย มาพ้อกันคือเก่าครับ เจอกับพรานค่ายครับเนี่ย ครับ ทักทายพี่น้องนะ
ครับผม
เออ นี่ครับ พรานสุเมธครับ
ครับ มื้อนี้เหยื่อพิเศษมื้อนี้
เหยื่อหยังมื้อนี้ เหยื่อหยัง
เหยื่อปากหม้อเทศ
เออ ปากหม้อเทศครับผม นี่ครับลุงคือเก่าครับผม
ครับผม ครับผม
<laughs> นะครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้บ่ได้เนาะ นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิถืกหรือบ่ถืกพี่น้อง บั้งลันตอนที่ใส่ผมบ่ได้มานำเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมไม่ได้สิมาเก็บบรรยากาศตอนยามไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันครับ ไปลุ้นนำกันว่าสิได้จักโลมื้อนี้ แต่เก่าหมานเด้ พรานค่ายกับพรานสุเมธ พรานดึกนี่หมานเดินให้ครับผม เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิหมานบ่หมานเนาะ ไปเก็บบรรยากาศนำกันครับผม ไปเลยพี่น้อง ลุยเลย โอ้ เป็นเรื่องใหญ่น้องนี่เนาะ เรื่องใหญ่สุดท้ายปะ อยู่นำไฮ่นาบ่ใครมีปลาติทั้งคุณ นั่นนี่ไง ตัวน้อย เด้อ เอา
ตามไปนำกัน
นี่ครับ บั้งแรกครับ บั้งแรกนี่ มาลุ้นกันครับนี่ ถืกอยู่ โอ้ บั้งแรกก็ถืกเลยไหม <laughs> แน่นอนแต่ว่า <laughs> นี่แหละครับ นี่ก็เป็นบั้งลันแบบไอ้ท่อพลาสติก เอ้ย ท่อไอ้นั่นเนาะ PVC เนาะ
ท่อ PVC
ท่อ PVC ครับ โอ้ พี่น้องหนึ่งเนาะ <laughs> บั้งแรกก็ถืกเลยนะ บั้งแรกนะ โอ้ย แหกหมานเลยครับ ไป ต่ออีกรุ่นคือเก่าครับ นี่ครับ พรานค่ายกับพรานเมธไปทั้งพุ่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งของกันครับ นะครับ มาลุ้นหลังนี้ครับนี่
ครับ
ถืกปะ
ถืกอยู่ครับ
โอ้ย หลังที่สองเก่าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> แน่นอนไปไหนวะ <laughs> โอ้ย มาลุ้นตัว มาลุ้นตัวพี่น้องก่อนนี่ นี่ครับ เขามาลุ้น โอ้ บักใหญ่เลยไหม โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ตัวนี้ไหม บักใหญ่เลยวะ <laughs> สองหนังแล้วพี่น้อง มาครับ มาลุ้นอีกครับนี่ ของพรานเมธ เป็นไง หนักปะ บ่หนักเลย ฟาวครับ ฟาว หลังนี้เป็นไงหลังนี้ เป็นไง เชิงหนักปะ
โอ้ มาถึงนักน้ำ
นักน้ำสิ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศ เดี๋ยวบรรยากาศไปฝากพี่น้อง โอ้ ได้แล้วสองหนังแล้วพี่น้อง นี่ครับผมใส่ นี่ครับ วิธีใส่เฮาก็ใส่แบบนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ครับ วิธีการใส่ก็ต้องเอาปากตัวนี้มันขึ้น เอาปากลงแล้วก็เอาตัวนี้เสียบ แล้วก็เอาตัวดากมันนี่ขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็นี่หัวนี่ก็เสียบลง
พรานไข่ได้ติ พรานไข่
พรานไข่ได้แล้วตัวหนึ่งแล้ว อันอึกก็ได้แล้วตัวหนึ่งแล้วครับผม
อยู่ในตัวน้อยนี่
เอาอยู่เตี้ย
ตัวน้อย
ฮะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใด
โอ้ บุตรครับ ใส่อยู่ไกลกัน โอ้ พี่น้องครับ หมานด้วยได้ปะ บักใหญ่เลยนี่เนาะเพีย ไต่โก้ยโก้ยเลยเพีย โอ้ ถืกอีกแล้วครับนี่หลังนี่ เอาลุ้นกับตัวนี้ ใหญ่บ่ใหญ่
บ่ใหญ่
ฮะ
บ่ใหญ่ โอ้ น้อยๆ ว่า
โอ้ น้อยใหญ่ เจ็บน้อยไปหาใหญ่พี่น้อง สามแล้วพี่น้องนี่ สามหนังแล้วครับ โอ้ เพีย บักใหญ่เอ็ดเลียดเลยตัวนี้แม่ <laughs> โอ้ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตายตายตาย ฝนตกแล้วพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศแม่สุดยอดเลย ฝนก็ตกพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะผมบัดนี้ นี่ ฝนตกแล้วพี่น้อง โทรศัพท์ผมเนี่ย นี่ครับ วิธีการใส่เฮาก็ต้องหันบั้งตัวนี้ขึ้นมาทั้งพี้คือเก่าแหละครับ หันเอาหัวเสียบลงไปทางน้ำครับ เออ ให้มีหม่องหายใจจั่งบ่ตาย เห็นไหม ว่าที โอ้ พี่น้อง ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ผมมีถ่ายได้บ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ฝนตกบึ้มๆ มาแล้ว โอ้ย บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ จั่งใดก็ฝากข้าวมันไก่สองพี่น้องไว้คือเก่าครับ นะครับ จั่งใดก็ฝากแวะมาซิมได้เนาะครับเนาะ ร้านข้าวมันไก่สองพี่น้องนะครับ สาขา 2 นะครับ อยู่ที่ตลาดป้าฉลวยนะครับ อยู่วัด เอาพี่น้อง เอาอีกแล้วหลังหนึ่งนะครับนี่ หลังนี่ โอ้ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง เทซาซาดูลุง เดี๋ยวเพิ่นเห็นดู มาพี่น้อง มาลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกันบั้งนี่ โอ้ ตึก <laughs> เตอบักใจเลยนี่พี่น้อง โอ้ย ได้หลายหนังเลยเด้อ จักหนังเลยวะ จักหลายแล้ววะนี่ ปาด หกละโตเลยพี่น้อง เบิ่งดู บ่มีตัวน้อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดเลย เพี้ย คู่กันขึ้นมาเลยเพี้ย
น้อยๆ ตัวนี้
เอา หลังนี้ก็เอาอีกแล้ว เอาพี่น้อง หลังนี้ก็ถืกอีกแล้ว โอ้ หมานแท้วะลุงอึกไหม มาพี่น้องมาเบิ่ง จวด โอ้ บ่ได้เอาถังสีมาพี่น้องเลย เทใส่แบบนี้แหละพี่น้อง ปาด พี่น้องดู <laughs> สุดยอดไปที่ถือให้ โอ้ย ว่าสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งเด้อบรรยากาศการใส่บั้งครับพี่น้อง <laughs> ใส่บั้งลันเนาะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งโลดพี่น้องนี่ ยำมาได้จักหลังแล้ววะลุง 10 หลังแล้วพี่น้องนี่ 10 หลังนี่บ่ถืกแค่สามหลังเด้พี่น้อง 10 หลังบ่ถืกแค่สามหลัง เจ็ดแปดตัวเด้นี่ เจ็ดตัวแล้วเนาะ โอ้ แน่นอนดีว่ะ <laughs> นี่ครับวิธีการใส่พี่น้องนี่ละ เสียบไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง นะครับ ตัวบั้งไอ้ตัวซิ่งผมบ่ได้เอามาใส่เลยพี่น้อง อันนี้ลุงเรามาใส่ ลุงเราเฮ็ดแบบมาใส่
เอ้า โอ้ย ตัวน้อย
ตัวน้อย
มันกัน
ตัวน้อยปล่อยครับ วานบ่ถืกไง เทๆ เบิ่ง ไหลออกเสยว่ะ น้อยแฮง น้อยแฮง ไป ไป เอารุ่นอีกเนาะ โอ้ย บรรยากาศนะครับ สุดยอดเลย มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาลุ้นนำกันอีกบั้งนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อดซ้อนวะ ถืกวะ เอา พี่น้อง บั้งนี้เอาอีกแล้ว
ต้องแรง ต้องแรง จับต้องแรง
ครับพี่น้อง นี่ครับ เทเฮาอีกเทแบบนี้เลยพี่น้อง ครับ จวดลงไปอีกแล้ว นี่แหละ พูดอ่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เออครับ ถืกว่าหลังนี่ ต้องหนักอยู่ด้วยล่ะ <laughs> มาถืกเด้อ นั่น ไปพี่น้องเก็บ <laughs> เบิ่งพี่น้อง เก้าโตแล้ว เอ้ย แปดโตแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่มีตัวน้อยเด้อพี่น้อง เพีย เบิ่งหัวโลด เบิ่งหัว เพีย โอ้ย สุดยอดอีหลีครับ นี่ครับ ทำเลเฮา หมายเฮาสิมาใส่พี่น้อง มันสิเป็นแบบ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดนาบ่ได้เด้อครับ อยู่จันทน์ มันสิเป็นเรื่องบักใหญ่เลยอยู่นี่ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าก็สิเป็นนากุ้ง นี่ครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นที่ว่างนั่นบ่ลุงเนี่ย ที่โล่งที่ว่างนะครับ เป็นน้ำเป็นถ้ำไปเลยพี่น้อง แล้วเป็นแต่มีป่ามีหยังนี่แหละ ใส่เบ็ดใส่ขอใส่บั้งหากินตามแบบชาวบ้านบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้อะพี่น้องคุ้นเคยดีนะครับเนาะ สำหรับคนที่ผู้เพิ่นเขาหากินหาอยากตามบ้านตามเมืองเฮาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ ให้กำลังใจกันครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม นะครับ แบบถ้าสนใจอยากเบิ่งบรรยากาศเฮาแบบบ้านๆก็อย่าลืมกดมาเบิ่งทางนี้เลยพี่น้อง ทั้งสองคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย รับรองว่าบ่ผิดหวังครับผม สิเก็บบรรยากาศแบบพ่อแบบแม่เฮา เอาอีกแล้วพี่น้องหลังนี่ <laughs> มาลุ้นนำกันครับผม สิตัวใหญ่ตัวน้อยแต่ว่า บางครั้งมันก็บางเที่ยอาจสิเทอาจสิบ่เห็นคักเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย
โอ้
ตัวใหญ่ปะ
จักเดี๋ยว
เอาไหม เอาไหม
จับลูกดู
เจ้ นี่ครับ เทมันก็อาจสิบ่ได้เทใส่ถาดใส่หยังให้เบิ่งคักๆเนาะ ใส่กะมังเนาะ นี่ครับพี่น้อง รวยจุก อุ้ย สอง สองนี่ลุงเมื่อกี้นี่
สองติ
สอง โอ้ พี่น้อง เข้าสองเลยเมื่อกี้นี่ไหม สองหนังเลย นี่พี่น้องเบิ่งดู โอ้ย สำหรับผู้เพิ่นมักต้ม มักผัด มักหยังนี่พี่น้อง ใส่เทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย เนี่ย มาใส่เทื่อเดียวนี่ก็ได้แล้วนี่ นี่โลกว่าเลยนี่ เนี่ย ผมว่าผมได้ว่าได้โลกว่าแล้วเด้ เนี่ย บางหนึ่งอันติดสองเลยพี่น้อง เป็น 10 โตแล้วเด้นี่ 10 กว่าโตแล้ว ถึกบางหนึ่งบั้งหนึ่งเข้าสองเด้ เพื่ออีสอน สำหรับผู้เพิ่นมักกินเอี่ยนกินปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศการใส่ พอดีลุงเรามาใส่ ผมก็ขายเฮ็ดอันขายข้าวมันไก่อยู่ ผมเลยบ่ได้เปิดร้านขายข้าวอยู่ ผมก็เลยบ่ได้มาใส่นำเพิ่นนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาเก็บบรรยากาศตอนยาม ไปพี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนยาม <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นโลละ <laughs> โลกว่าแล้วเด้อพี่น้องนี่ เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ว่ะ 10 กว่าตัวมา โอ้ หลังนี่ก็ถืกแล้วครับนี่ เท เวลาเทก็อาจสิบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็
มันขุ่นรวยเอา
มันขุ่นรวยออก ปัดออกไปเลยแม่นั่น ลงไปอีกแล้ว เนี่ย โอ้ ได้หลายตัวแล้วเด้อพี่น้อง 13 แต้ม 14 แต้มแล้วเด้ นี่จะบักนี่ บักตัวน้อยก็มีนะ น้อยใหญ่ก็ แต่ว่าส่วนมากเราสิมีแต่ตัวไซส์ใหญ่เด้ หลายตัว ไซส์ใหญ่หลาย โอ้ย สุดยอดครับผม <coughs> นะครับ ช่วงนี้ก็จังใดไปไสมาไสก็อย่าลืมผ้าปิดจมูกคือเก่าล่ะพี่น้อง โควิดเฮาก็ยังทันได้ไอ้นี่อยู่นะครับ รอบสองนะครับ จังใดก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับ ใช่ โอ้ ลงหั่น
มันขึ้นเลยเนาะ
แม่นแม่น โอ้ พี่น้อง มึงตุนดู มึงหนูดู เนี่ย งูกินไหมๆ เลย
มันมาขวดกินหัว
ยังไงก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับ พี่น้องทุกคนเฮาล่ะ รักษาตนเองให้ดีนะครับ เบิ่งไปไสมาไสชุมชนคนหลายๆ ก็อย่าลืมผ้าปิดจมูกนะครับ ผ้าปิดจมูกไว้นะครับ ให้แฟนคลับทุกคนปลอดภัยนะครับ จากโรคร้ายนะครับเนาะ ยังไงก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ย เพียครับ ผมเก็บบรรยากาศไปฝาก แต่ว่าฝนมันสิตกมาเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่บึ้มๆ มาแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ยังเสียงฝนบึ้มๆ อยู่พุ้นอะ แต่ว่ามันบ่ทันได้ฮอดพี้อยู่ ฮอดก็ลิ้นๆ ค่อยๆ ครับ เบิดไป โอ้ เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ยพี่น้อง ได้แปะ 2 โลอ่ะ บ่มัน 2 โลมันสิลุงนี่
ประมาณโล ฮะ 2 โล
หนึ่ง สั่งดู โลบ่
ประมาณโลกว่าๆ นี่
นี่ มันสั้นว่ะพี่น้อง มึงดู ป๊าดเถอะ เบิดแล้วพี่น้อง 10 กว่า เอ้ย เอามา 10 กว่าบั้งสิลุง เออ 20 บั้งเลยครับเนี่ย 20 บั้ง 20 บั้งได้ 15 ตัวพี่น้อง วัน 15 ตัวนี่แหละ เนี่ย บ่ถืกแค่ห้าบั้ง <laughs> เนี่ยครับ หม่องใส่ บรรยากาศหม่องใส่เฮา นี่ครับ สุดยอดดีว่ะ พี่น้อง นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาไหล พูดอะ เบิ่งดู เนี่ย นี่ตัวบักใหญ่เลย เนี่ยครับพี่น้อง มันซ้อนว่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำพรานเมธกับพรานค่ายพี่น้อง อยู่ทางพู้น เพิ่นใส่คนละทางครับ เฮ้ย ดีเลยได้มาเบิ่งทางลุง ยามก่อน เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดู <laughs> ว่ามันหน่อยๆ เด้อพี่น้อง เอียน เบิ่งครับเดี๋ยว ว่าสุดยอดอีหลีครับ ไหนก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะพี่น้อง นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับเนาะ นะครับ ผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปหากินหาอยากแบบชาวบ้านเฮาบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้อง คือเก่า ไปกินไปฝากคือเก่าล่ะพี่น้อง นะครับ ช่วงนี้ก็หลังๆ มานี่ก็ยากนำขายข้าวมันไก่อยู่ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดนะครับ ก็สิพยายามนะครับ ว่างยามใดก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ เก็บบรรยากาศไปเบิ่งคือเก่า สำหรับมื้อนี้ก็ปลาไหลนี่ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวผมไปลุ้นนำพรานเมธกับพรานค่ายอีกครับผม ท่านเมียดูเบิ่งดู โอ้ นี่ครับ กัด อุ้ย กัดซื้อมาได้อยู่นี่ พริกตัวนี่
ตัวใหญ่ตัวเดียว
นี่ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
บ่หมาน บ่หมาน
<laughs> คือเก่าครับ มาหากินเนี่ยบ่ขาดแรงขาดง่ายคือเก่าแหละเนาะ ท่านเมียเนาะ แล้วแต่เฮามาหาครับผม บ่ขาดแรงขาดง่ายนะครับ หากินหาอยากนะครับ เฮ็ดงานไป ยามมื้อแลงมาก็มาหากินหาอยาก เฮาก็บ่ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็บ่ค่อยเท่าใดเนาะครับพี่น้องเนาะ สู้ๆ กันไปครับ ยามมื้อแลงก็หากินหาอยาก ยามมื้อเว็นก็เฮ็ดงานนะครับ นี่แหละครับคือวิธีหากินแบบบ้านๆ ของเฮานะครับเนาะ บางเทื่อก็หันเฮาบ่อยากซื้ออยากหา เฮาก็มาหากินแบบนี้เลยพี่น้อง ได้กินได้อยากคือเก่า แม่นบ่ท่านเม็ด ไปครับ ครับผมบัดนี้ <laughs> มาแล้วครับ ครับ มีผู้ละ 20 หลังเด้อพี่น้อง ไอ้นี่ เป็นไง หมานบ่ท่านไข่
สี่ห้าตัว
ฮะ เป็นไง เป็นไงบ่ โอ้ มีแต่บักใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง นี่ก็เลี้ยวง่ายเลี้ยวแรงคือเก่าแหละพี่น้องเพีย โอ้
จะน่าจะเต็มแล้ว
คักคักคักพี่น้อง สุดยอด
เจ็ดมาก็เต็มเลยสิ
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเจ้า โอ้ย คักคักคักว่ะ นี่นะ
ตัวนี้
ฮะ ของพันไข่มีบักใหญ่ๆ ว่ะเพีย
อันนี้มันไส้ล้วนดี
ไส้ล้วนดีเนาะ ห้าตัว แต่ว่าก็เป็นโลดีนี่ โลกว่าพุ่นนี่ โลบ่นี่
อันนี้ตัวใหญ่ตัวเดียว อันนี้ตัวน้อย อันนี้มันตัวล้วน
เออ ตัวล้วนตัวใหญ่ นี่ครับ
ผมมีหน่อยๆ ได้ยังไงเนี่ย ได้พัดตัวเนี่ย
เอ้ย ดูเฮียนกัน 2 โลกว่าพุ่นเนาะ วันนี่เนาะ <laughs> อยู่เฮียนกัน 2 โลกว่าพุ่นแหม โอ้ย หมานสุคนอยู่ครับพี่น้อง ได้กินแล้วแลงแล้วง่ายคือเก่าครับเนี่ย หมาน นะพี่น้อง หลังจากยามบั้งลันเรียบร้อยแล้ว เขาก็สิกลับพระนครแล้วครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นหมอลำขอเข้าเด้อพี่น้องนี่ มาใส่บั้งเด้อ <laughs> นี่แหละพี่น้อง วิธีการหากินหาอยากนะครับ บ้านๆ เฮานะครับ หลังจากเสร็จจากการเลิกการเลิกงานแล้ว เฮาก็มาหากินหาอยาก เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับ สบายสบายพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไสก็สบายคือเก่าพี่น้อง บ่ว่าสิเฮาสิมาเฮ็ดงานอยู่ไสก็คือเก่า คนอีสานเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮา พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปหากินหาอยากหายาม สอนยามไส้ยามบั้งไปนี่แหละพี่น้อง คือเก่า เก็บบรรยากาศคือเก่า เออพี่น้อง ดี สำหรับคลิปนี้ก็ใส่มาพามาเก็บบรรยากาศการใส่บั้งนะครับ นะครับ การใส่บั้งแบบบ้านๆ เฮานะครับ เราได้สุคนอยู่ครับ ได้กินได้อยากสุคนนะครับ ครับ จังใดก็ฝากติดตามกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม พันเดือนนะครับ จังใดก็ฝากติดตามกันที่เก่า เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม